สวัสดีครับ วันนี้เรามาเรียนรู้ชนิดของคำต่อกันเลยนะครับ จากที่เราเรียนชนิดของคำชนิดที่1นะครับคำนาม ต่อด้วยชนิดที่2คำสรรพนาม ชนิดที่3คำกริยา และวันนี้นะครับลูกนักเรียนมาเรียนคำวิเศษกันนะครับคำวิเศษเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลยนะครับคำวิเศษก็คือคำที่ทำหน้าที่ขยายคำอื่นให้ชัดเจน สมบูรณ์ขึ้น อาจจะขยายคำนามก็ได้ ขยายคำสรรพนามก็ได้นะครับ หรือขยายคำกริยาและคำวิเศษด้วยก็ได้เช่นกันนะคำวิเศษแบ่งออกเป็น 10 ประเภทโอ้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าคำชนิดอื่นๆนะครับ อย่างคำนามเนี่ยก็แค่5นะครับคำสรรพนามก็6คำกริยาก็6นะครับคำวิเศษ10 ประเภทเลยนะครับ มีอะไรบ้าง มีประเภทอะไรบ้าง และมีชื่อเรียกอย่างไร เราไปต่อกันเลยนะครับคำวิเศษชนิดแรกหรือประเภทแรกก็คือคำวิเศษบอกลักษณะ หรือลักษณะวิเศษนะครับ คือคำที่บอกลักษณะต่างๆ เช่น แดง ดำ เล็ก ใหญ่ หอม เหม็นครับ ก็คือจะบอกสีนะครับคำวิเศษบอกสีบอกขนาดนะครับ ขนาดเล็กขนาดใหญ่บอกกลิ่นบอกรสนะครับ ก็จัดอยู่ในคำวิเศษบอกลักษณะนะครับ หรือเรียกชื่อว่าลักษณะวิเศษนะครับ ลักษณะวิเศษนะครับ อย่างเช่น หนังสือเล่มเล็กอยู่บนโต๊ะตัวใหญ่นะครับ หนังสือเล่มเล็กอยู่บนโต๊ะตัวใหญ่คำว่าเล็กคำว่าใหญ่บอกขนาดนะครับ บอกลักษณะ ทุเรียนมีกลิ่นหอมแล้ว ทุเรียนมีกลิ่นหอมแล้วนะครับ บอกกลิ่นนะครับ บอกลักษณะเช่นกันครับชนิดแรกนะครับ ลักษณะวิเศษชนิดที่2ครับคำวิเศษบอกเวลา หรือกาลวิเศษนะครับกาลวิเศษก็คือคำวิเศษที่บอกเวลาเช่น เวลาเช้า เวลาสาย เวลาเย็น บอกโบราณเนี่ยบอกเวลานะครับ มันผ่านมานานแล้วนะครับ โบราณอย่างนี้ครับ อย่างเช่นประโยคบอกว่าเขามาทำงานเช้ามาก หรือสมศรีเข้านอนดึกมากนะครับ คำว่าเช้าคำว่าดึกเนี่ยครับ เป็นคำวิเศษบอกเวลาหรือกาลวิเศษนะครับ ชนิดที่2แล้วนะครับ ต่อไปครับ ประเภทที่3คำวิเศษบอกสถานที่หรือ สถานวิเศษ ก็คือคำวิเศษที่ บอก นะครับเช่นคำว่าใกล้คำว่าไกลคำว่าห่างคำว่าชิด คำว่าบนคำว่าล่าง ก็เป็นคำวิเศษบอกสถานที่นะครับ อย่างเช่นโรงเรียนของฉันอยู่ไกล คำว่าไกลเนี่ยนะครับเป็นคำ สถานวิเศษ ฉันซื้อกางเกงตัวบนค่ะนะครับ คำว่าบนเป็นสถานวิเศษนะครับ ต่อไปคำวิเศษ ประเภทที่4คำวิเศษบอกจำนวน หรือประมาณวิเศษ ประมาณวิเศษก็คือคำวิเศษที่ใช้บอกจำนวนอย่างเช่นมากน้อย ครบ จวนจวนก็เกือบเกือบแล้วนะครับเกือบแล้วนะครับจวน ครบนี่ ครบแล้วครับ อย่างเช่นประโยคบอกว่าเขาวิ่งเร็วมากคำว่ามากเนี่ยนะครับบอกจำนวนนะครับ เธอซื้อของครบแล้วหรือยังคำว่าครบนะครับ เป็นลักษณะที่บอก ประมาณ วิเศษนะครับหรือบอกจำนวน ต่อไปครับประเภทที่5คำวิเศษบอกความแน่นอนหรือนิยมวิเศษ ครับคำวิเศษชนิดนี้ อย่างเช่น จะมักจะใช้คำว่านี้นั้น โน่นนี่นั่นโน้นนะครับ อย่างเช่นใครจะซื้อเสื้อตัวสีแดงนี้ นะ บอก ความแน่นอนนะครับ เขาไม่รู้จักคนนั้น เขาไม่รู้จักคนนั้น คำว่านี้คำว่านั้นคำว่าโน้นคำว่านั่นนะครับ เป็นวิเศษ ชนิด นิยมวิเศษนะครับ บอกความแน่นอน ชนิดหรือประเภทที่6ครับคำวิเศษบอกความไม่แน่นอนหรืออนิยมวิเศษ นะครับ สังเกตจากคำว่าไหนใดอะไรอย่างไร ครับ แต่ไม่ใช่เอาไว้ถามนะครับ ถึงแม้จะเจอคำแบบนี้นะครับไหนใดอะไรอย่างไรนะครับ ฉันทำอย่างไรก็ไม่ถูกใจเธอครับ ไม่ได้เอาไว้เพื่อถามนะครับหนังสืออะไรมีประโยชน์ควรซื้อทั้งนั้น คำว่าอย่างไรคำว่าอะไร ประเภทที่ 7 คำวิเศษบอกคำถาม วิเศษ บอกคำถามเรียกว่าปุจฉาวิเศษ ปุจฉาวิเศษก็คือ คำวิเศษอย่างเช่นคำว่าอย่างไร ไหนใดอะไร นี่นะครับใช้คำลักษณะเหมือนกับ เมื่อสักครู่เหมือนกับชนิดที่ 6 นะครับแต่คำเหล่านี้ เอาไว้เพื่อถามนะครับ เช่นคุณจะทำอย่างไร ฉันจะซื้อหนังสืออะไรนวนิยายหรือสารคดี ครับอันนี้ต้องการคำตอบนะครับต้องการคำตอบเรียกว่า ปุจฉาวิเศษ ประเภทที่ 8 คำวิเศษที่เชื่อมคำหรือประพันธวิเศษ จำไว้นะครับมีอยู่ 3 คำที่เอาไว้เชื่อมคำ ก็คือคำว่าที่ซึ่งอัน อย่างเช่นประโยคบอกว่า เธอยินดีที่สอบได้ที่หนึ่ง นะครับมีคำว่าที่ กับประโยคที่บอกว่าเขาเรียนเก่งมากซึ่งไม่มีใครเทียบได้ คำว่าซึ่งนะครับ มีอยู่ 3 คำนะครับที่ซึ่งอัน เรียกว่าประพันธวิเศษ ประเภทที่ 9 คำวิเศษที่แสดงอาการรับรองหรือ เรียกว่า ปฏิชยาวิเศษ ปฏิชยาวิเศษก็คือ มักจะมี คำที่แสดงอาการรับรองอย่างเช่นคำว่าคะ คำว่าขา คำว่าจ๋าคำว่าจ้า ครับเช่นแม่จ๋าลูกมาแล้วมาแล้ว คำว่าจ๋าเนี่ยครับเป็นคำวิเศษ ประเภทปฏิชยาวิเศษ ยินดีที่ได้รับรู้ ยินดีที่ได้รับรู้จากครับ คำว่าครับเนี่ยนะครับ มักจะเป็นลักษณะคำที่ ใช้ขานรับนะครับ คำลักษณะนี้ เป็นคำวิเศษนะครับ ประเภท ปฏิชยาวิเศษนะครับ และคำวิเศษประเภทสุดท้ายคำวิเศษที่บอกความ ห้ามและปฏิเสธหรือป เสทวิเศษนะครับประเสทวิเศษก็คือคำวิเศษที่ห้าม หรือปฏิเสธอย่างเช่นคำว่ายา ไม่ใช่เปล่าหาไม่บอ ไม่ อย่างเช่นลูกอย่าไปเลยคำว่าอย่านะครับ เป็นคำที่ ห้ามใช้ห้ามนะครับ หรือ หกเขยหาไปไม่ คำว่าไม่นะครับเป็นลักษณะ ปฏิเสธนะครับ เพราะฉะนั้น คำวิเศษประเภทสุดท้ายนะครับ มีลักษณะเป็นการห้าม ครับเป็นการห้ามและ ปฏิเสธ อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ มีชื่อเรียกว่าปฏิเสธวิเศษ นั่นคือ ประเภทของคำวิเศษ ทั้ง 10 ประเภทนะครับ ทีนี้หน้าที่ของคำวิเศษเอาไว้ทำอะไร คำวิเศษมีหน้าที่อยู่ 3 อย่างก็คือ ขยายนาม ขยายนามนะครับ คำว่าขยายก็คือไปทำให้ คำ นั้นนะครับชัดเจนยิ่งขึ้นครับ ขยายนามก็คือไปขยายคำที่ บอก คน สัตว์สิ่งของสถานที่นะครับอย่างเช่นเสื้อสวย คำว่าสวยนี่เป็นคำวิเศษนะครับ ซึ่งเอาไปขยายคำว่าเสื้อ ขยายให้เห็นว่าเสื้อตัวนั้นมันสวยงามนะครับ เพราะฉะนั้นสวยก็เลยไปขยายคำนาม คือ คำว่าเสื้อ หรือ รถคันใหญ่ รถคันใหญ่คำว่าใหญ่ก็ไปขยาย รถนะครับไปขยายรถ ให้เห็นว่า ให้ชัดเจนขึ้นนะครับ รถคันใหญ่นะครับ ถ้ารถเฉยๆ ยังไม่ชัดเจนเอาคำวิเศษไปขยายมันก็จะ เห็นชัดเจนขึ้นนะครับ หน้าที่ที่2ขยายคำกริยาอย่างเช่น วิ่งเร็วคำว่าเร็วก็ไปขยายคำว่าวิ่งนะครับซึ่งคำว่าวิ่งเป็นคำกริยา ถ้าวิ่งธรรมดา ก็ไม่ชัดเจนนะครับ ยังไม่ชัดเจนถ้าเอาคำว่าเร็วไปขยายวิ่งเร็วมันก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ กินเก่งอย่างนี้ครับ กินก็เป็นคำกริยาธรรมดา มีคำว่าเก่งไปขยายคำว่ากิน ก็ มันก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น คำวิเศษ ทำหน้าที่ที่2ก็คือ ขยายคำกริยา และ สุดท้ายคำวิเศษ ทำหน้าที่ ขยายคำวิเศษด้วยกันเองนะครับคือขยายตัวของมันเองครับเช่น คำว่า วิ่งเร็วมากคำว่าเร็วเป็นคำวิเศษ คำว่ามากก็ไปขยาย คำว่าเร็ว นะครับ คำว่ามาก ขยายคำว่าเร็วถ้าวิ่งเร็วธรรมดานะคำว่าเร็วตัวนี้ก็ขยายคำว่าวิ่ง ส่วนวิ่งเร็วมากมาก มาขยายคำว่าเร็วไปอีกนะครับ ก็ชัดเจน มากยิ่งขึ้น หรือ ทำดีเกินไปแล้ว ทำดีเกินไปแล้วนะครับ คำว่าเกินก็ไปขยายคำว่าดีซึ่งคำว่าดีเป็นคำวิเศษณ์นะครับ เพราะฉะนั้น คำวิเศษณ์นะครับ แบ่งเป็น 10 ประเภทนะครับ และทำหน้าที่อยู่ 3 อย่างก็คือขยายนาม ขยายคำกริยา และขยายคำ วิเศษด้วยกันเองนะครับ สำหรับ ชนิดของคำในภาษาไทยนะครับชนิดที่ 4 ก็คือคำ วิเศษณ์นะครับ ก็ขอจบเพียงแค่นี้ เดี๋ยวเรามาต่อกันจนครบทั้ง 7 ชนิดนะครับ เอาไว้พบกันใหม่ ใน คราวหน้า สวัสดีครับ